คุยกันนานไหมคะกว่าจะตกลงว่าเป็นแฟนกัน
คือ
ก็เป็นปีนะพี่
ก็เป็นปีนะคะพี่เพราะว่าพี่โก้พาหนูไปหาคุณแม่ที่บ้านเอกมัยอะ
นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะฝั่งจอยจอยก็พาไปที่บ้านจอยแล้วหลังจากนั้นเราก็ก็ก็คบกันมาศึกษากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน
จอยก็พาผมไป
โอ้ประมาณ ห้าหก ปีนะคะพี่
คือถ้า จากคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วมองกลับเข้ามาปั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่า คุณจอยกับ คนก่อนๆของที่พี่โก้เขาเคยคบเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยมีบุคลิกที่ต่างกันมาก
ใช่ครับ
โดยเฉพาะบอกว่าเจอครั้งแรกแล้วบอกว่าโอ้มาเป็นทอมบอยเลยใส่รองเท้าผ้าใบกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตผมซอยเท่าอันอย่างนี้เลยอ่ะกับคนก่อนนั้นนี่คือคนละเรื่องเลยอ่ะมัน มันเกิดอะไรกับการสวิงในรสนิยมเหรอ
คือ
เราไม่ได้บอกว่าใครสวยกว่าหรือไม่สวยนะไม่เกี่ยวเขาสวยของเขาแต่มันคนละแบบมากอ่ะ
อ่าใช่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 ครับครับ อ่า อ่า คือยังไงอ่ะคือจริงอ่ะถามทุกคนผู้ชายชอบผู้หญิงที่ดูสง่า first สวยถูกไหมพี่แต่ว่าของผมในความรู้สึกอ่ะผมก็ชอบอยู่แล้วผู้หญิงสวยผู้หญิงเซ็กซี่ถูกไหมครับผมแต่ในความรู้สึกของผมอะไรที่มันง่ายเรียบดูดีสบายสะดวกผมว่าแล้วมันโอเคกว่าไหมอ่ะ
อ๋อตกลงเขารักคุณจอยที่คุณจอยสะดวก
อ้าวทำไมไม่ตอบที่ว่าสบายล่ะคะสบายใจค่ะสบายใจ
ไม่ใช่สะดวก
ใช่ไหมพี่มัน
คุณสมบัติหลักคือสะดวก
ใช่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น
ได้ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าความความสะดวกสบายหรือความง่ายของตัวเราที่มันประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ละวันเนี่ยผมว่าอะไรมัน
อืม
คือจอยเป็นคนง่ายง่าย
มันมันสบายกว่า
อืม
กับการที่
ไม่เยอะ
ผมเคยเจออะไรอย่างนั้นมันเป็นหน้าที่งานของเขาครับที่จะต้อง
ค่ะ
first อะไรสวยอะไรก็เรื่องของเขาถูกไหมฮะแต่ว่าความสบายหรือคุยกันลงล็อกอะไรที่มันง่ายคลิกแบบเฮ้ยเฮ้ยผ่านอันนี้ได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 ้ว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ ความสบายตัวและสบายใจของเราด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันที่บอกว่าชื่อเสียงเจ้าชู้เหลือเกินอะไรเงี้ยแถมแบบประวัติที่ผ่านมาแบบแฟนเขาแต่ละคนอะไรเงี้ย มีแบบพอคบกันแล้วมีแอบแบบ ระแวง หวงหึงอะไรเงี้ยมีไหมคะ
ช่วงแรกเลยที่พี่โก้จีบจอยอะค่ะเขาก็ไม่ไม่ได้ทำตัววอกแวกหรือว่าแบบคบจอยแล้วแอบไปแวบคุยกับใครอะไรคือมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ
อืมอืม ค่ะ
ก็ก็รู้สึกว่าเออคบพี่เขาก็ให้เกียรติแล้วก็เวลาโทรมาก็ตรงต่อเวลาดีเวลาจะมารับพาไปไหนบอกแม่หนูว่าพาไปทานข้าวเดี๋ยวกี่โมงมาส่งอะไรก็คือตามนั้นนะคะเขาก็คือเข้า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 ตาม
อืม
ตรอกออกตาม
ออกออกออก
ตอกใช่
ประตู
ตามประตู
ค่ะทุกอย่างแล้วก็
ตรอกออกตามประตู
จอยก็สนิทกับคุณแม่พี่โก้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาจอยไปไหนจอยก็จะไปเที่ยวกับแม่พี่โก้ด้วยอะไรเงี้ยบางทีมีพี่โก้มีแม่พี่โก้อะไรเงี้ยไปด้วยกันเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ค่ะก็เลยแบบไม่ได้มองว่าเออพี่พี่เขาเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นห้ามไม่ได้เลยพี่เพราะว่าในอดีตคือเขาเขาเจอก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เขาเขาเขาคบกันมาก่อนจอยใช่
เขาเจอก่อนมาเจอเราอ่าอ่า
ค่ะ
จอยก็เลยไม่เป็นคนที่ไม่ไม่หึงกับอดีตเพราะว่าอยู่กับปัจจุบันนะคะ
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบรู้สึกระแวงอะไร
มันมันมันก็เลยไม่มีค่ะแต่ว่า
ถามกลับมาฝั่งนี้ดีกว่าณตอนนั้นเขาขี้หึงไหมฮะเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่า
มีบ้างพี่
นะเห็นไหมเห็นไหม ทำไมเขาทำอะไรเขาทำอะไรฮะ
มีบ้าง